ใบนี้40,000นะ
อุ้ยโอ้โห40,000เลยนะฮะ
กระเป๋าแค่300แต่ว่ามันมีเขาเรียกว่าเราเพิ่มมูลค่าด้วยสินค้าข้างในด้วย
อะไรฮะ เป็นอะไรฮะ
ฮะ
อ๋อเป็นกระเป๋าใบเล็กแถมให้เขาไป
ครับ
โอ้อันนี้ใส่เศษสตังค์เศษเหรียญ อะไรพวกนี้อู้แถมสองอันเลยนะฮะ
ครับ
ก็เรียกเป็นสองมัดหรือว่าอะไรฮะจะเรียกเป็นอะไรดีฮะ
ฮะ เรียกเป็นมัดก็ได้
สองมัดใหญ่ๆ
เป็นแพ็คคู่ใส่ไว้เลยเดี๋ยวลูกค้ามารับแล้ว
โอเคครับอันนี้ใส่ไว้ตรงนี้
เดี๋ยวคุณ4 โมงเขาก็ไปส่ง
อ๋อคุณสิมงส่งเองด้วยส่วนมากอ่ะ มันมีกี่สีฮะ
แรกๆก็มีไม่กี่สีเมื่อก่อนนี้ก็จะมี
เริ่มจากสีอะไรก่อนฮะ
เริ่มจากสีกะปิฮะ
คือใบไหนฮะ
ตรงกลางฮะ
ใบนี้ฮะ ตัวนี้นะฮะใบนี้สีกะปิก่อน
สีกะปิไม่ใช่อันนี้ตัวใหม่แล้วจะออกส้มป๊อปนิดๆ
ตัวนี้ตัวใหม่ อ๋อ ตัวนี้ฮะกะปิ
นั่นแหละกะปิเลยครับ
ขายดีไหมฮะกะปิขายดีไหม
สีกะปิเนี่ยทั้งหมดก็100ใบเพราะ100ใบก็จะมีสีเขียวแทรกเข้ามาใบหนึ่ง
สีเขียวคือใบนี้แต่ละใบแต่ละใบใช้เวลาถักทอนานไหมครับสีกะปิเนี่ยสีกะปิเนี่ย
ใบ สีกะปินี่ได้24 ชั่วโมงเลยฮะ
ใช้เวลาถัก
ใช่ครับ24 ชั่วโมง พอสีส้มก็จะลดลงมาเรื่อยๆ
อย่างลุงเบิร์ดเนี่ยที่เป็นคนทำเนี่ย วันหนึ่งได้ หลายสีไหม
ก็ได้หลายสีอยู่
ผสมไปเลยใช่ไหมลุง
รวมๆกันเลยครับเพราะบางทีทุนเราน้อยเราก็ต้องอาศัย สีของคนนั้นนิดนึงสีของคนนี้หน่อยนึง เอามารวมกัน
อ๋อแสดงว่าหลายๆบ้านก็มีตากกันอยู่แล้วแล้วก็ดึงมาแต่ละสีเดี๋ยวเวลาแพ็คของส่งไปเนี่ยเราถือไปอย่างนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าเวลาวิธีแพ็คทำไงเป็นไงฮะ
ก็ไม่ยากฮะ
มีเวลาแพ็กเกจของคุณเวลาแพ็คของส่งเขาไป
เนี่ยฮะ อย่างนี้ก็เป็นแพ็กเกจจิ้งครับ
โอ้นี่ใบใหญ่เลยนะ
<coughs> อันนี้คือถ้าลูกค้าโทรมาสั่งเราก็จะไม่ไปส่งที่บ้าน
เอาส่งที่ไหนฮะ
เราก็จะโยนไว้ตามข้างทาง แต่ลูกค้าจะรู้
โอ้ดู
เราจะมาเอาไปเอง
ใช้วิธี